สวัสดีครับนานาทุกท่านสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะพานานานะครับมาเปลี่ยนถ้วยรองกรองน้ำมันเครื่องของรถอีซูซุในเครื่องยนต์ยูโร4นะครับ ผมได้ถอดออกมาแล้วนะครับทางด้านขวามือนะครับจะเป็นตัวเก่านะครับส่วนซ้ายมือนะครับจะเป็นตัวใหม่ซึ่งเป็นอะไหล่แท้อีซูซุ นะครับ สำหรับขั้นตอนการถอดนะครับในขั้นตอนแรกนะครับให้นานาถอด กันแคลงใต้ห้องเครื่องออกมาก่อนนะครับต่อจากนั้นนะครับให้มองไปที่กองน้ำมันเครื่องนะครับแล้วสังเกตที่บริเวณด้านล่างของกองน้ำมันเครื่องนะครับเขาจะมีถาดตัวนี้อยู่นะครับ เนี่ยฮะจะเป็นถาดตัวนี้นะครับถาดตัวนี้นะครับเขาจะมีปุ๊กยึดอยู่ตัวเดียวนะครับก็คือปุ๊กตัวนี้นะครับนานาจะมองไม่เห็นนะครับให้นานาใช้มือนะครับล้วงเข้าไปนะครับแล้วพยายามหาปุ๊กตัวนี้ให้เจอนะครับ สำหรับขั้นตอนการถอดก็ง่ายมากนะครับให้นานานะครับดึงปุ๊กขึ้นลักษณะนี้ นะครับจากนั้นให้ดึงตัวถ้วยเนี่ยออกมาตรงๆแค่นั้นเองนะครับอ่ะขออนุญาตพานานามาดูด้านล่างนะครับนี่นะครับ ในขั้นตอนแรกเนี่ย ตอนที่เขาล็อกอยู่เขาจะอยู่ลักษณะนี้นะครับตอนที่เราดึงสลักขึ้นนะครับนี่เขาจะเป็นลักษณะนี้ เห็นไหมฮะตอนอย่างนั้นนะครับให้เราดึงถ้วยตัวนี้ออกมาตรงๆนะครับเขาก็จะหลุดออกมาแล้ว ง่ายๆเท่านี้เองนะครับ ส่วนในขั้นตอนการใส่อะไหล่ใหม่กลับเข้าไปนะครับก็ให้นานาดันเข้ามาลักษณะนี้ นะครับ เนี่ยนะครับแค่นี้เองเขาก็จะล็อกแล้ว นะครับอ่ะมาดูที่ทางด้านหน้ากันบ้างนะครับ เนี่ยฮะใส่เข้าไปนะครับให้ตรงรูบริเวณตัวปุ๊กนะครับจากนั้นก็ดันสลักของปุ๊กเนี่ยเข้าไปนะครับ เนี่ยฮะ แค่นี้เองง่ายๆนะครับ ขั้นตอนต่อจากนั้นนะครับก็ให้นานานะครับติดตั้งกันแคลงที่นานาถอดออกนะครับกลับเข้าไป แค่นี้เองง่ายๆนะครับ โอเคก็ ในท้ายคลิปนะครับก็จะมีขั้นตอนนะครับเป็น คร่าวๆนะครับให้นานาได้ดูเป็นแนวทางนะครับเพื่อที่จะใช้ในการเปลี่ยน นะครับ โอเคก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็คงต้องขออนุญาตจบไว้แต่เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ก็แค่นี้ครับผมสวัสดีครับ